สวัสดีวัยรุ่น wakeboard ทุกคนนะครับวันนี้อยู่ที่สนุกเวกปาร์คเช่นเคยนะครับมีโปรโมชั่นที่บึงสนุกมาฝากด้วยนะครับสนุก Weekday Deal นะครับ เป็นสมัคร Club Card นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Club Card นะครับวัยรุ่นมือใหม่ทั้งหลายนะครับมาสมัคร Club Card ที่บึงได้นะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เพิ่มอีกสามร้อยห้าสิบเป็นแปดร้อยบาทนะครับคุณจะได้เล่นฟรีทั้งวันเลยนะครับมีอุปกรณ์หมวกชูชีพนะครับบอร์ดนั่งแล้วก็บอร์ด slipper แบบยืนนะครับหวดกันให้เต็มที่เลยเล่นได้ทั้งวันนะครับเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นรายละเอียดสอบถามไปที่บึงสนุกได้เลยนะครับ แล้วก็สมาชิก Club Card ได้อะไรได้ซื้อตั๋วในครั้งต่อไปถูกลงนะครับเป็นราคาของ Club Card นะครับมีอายุหนึ่งปีนับจากวันที่คุณซื้อนะครับมา วันนี้ Heelside Frontside หนึ่ง ร้อยแปดสิบ ออก kicker นะครับถ้าทำอันนี้ได้คุณจะได้สองท่าเลยนะครับเพราะมันเล่น kicker ได้ทั้งสองข้างนะครับ ล็อกแขนเป็นตัว L แบบนี้เหมือนเดิมนะครับจับสองมือนะครับ ย่อลงไปนิดนึงครับกด heelside นะครับค่อยๆเข้าไปหา kicker นะครับ เข้าให้อยู่ตรงส่วนกลางของ kicker นะครับ kicker อย่างนี้นะเราเข้าไปแตะตรงกลาง kicker อย่างนี้เลยนะครับ heelside เข้าไปนะครับปื๊ดอ่าพอเข้าตรงกลางได้นะครับ พอจะถึง kicker นะครับกลับมาตรงแบบนี้นะครับย่อไว้ลักษณะนี้นะครับอยู่กลาง kicker นะครับกำลังจะออกจาก kicker นะให้เรายืดออกไปนิดนึงครับแล้วก็ดึงค่อยๆดึงเข้ามาที่เอวขวานะครับประมาณนี้ อ่าขาลักษณะล็อกตัวนะครับตัวมันต้องหมุนในลักษณะนี้นะ แบบนี้นะ พอดึงมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็ลอยอย่างเดียวเลยครับรอล็อกไว้แบบนี้พอออกจาก kicker มันก็จะลอยบนอากาศใช่ไหมครับจังหวะที่เราจะลงมาเนี่ยเราให้เราย่อรับตอนที่เราสัมผัสน้ำอีกทีหนึ่งครับ ปึ๊กประมาณนี้นะแล้วเราก็ค่อยๆกลับมาล็อกแบบนี้เหมือนเดิมนะผ่อนคลายสบายๆนะครับ ง่ายๆนะครับลองทำดูนะครับลองแบบใช้ความกล้านิดนึงท่านี้ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้ามี kicker ตัวเล็กให้เล่นก็ดีนะที่บึงสนุกเราฝั่งซ้าย heelside มันจะมี kicker สองตัวนะมีตัวเล็กเดี๋ยวผมทำให้ดูทั้งสองตัวเลยนะครับดูกันในบึงไป ล็อกไว้ครับ Easy เดี๋ยวไปดูตากล้องผมทำบ้างว่ามันจะ easy ไหม เออออกไม่ได้ นี่ ดูเดี๋ยวดู ได้ป่ะทางนี้ได้ป่ะ ได้ป่ะของหมูหมูเงี้ย นี่นี่ heelside one kicker Heelside front one kicker โอ้ ได้ง่ายๆแบบนี้วัยรุ่น easy ของเราไม่พลาดอยู่แล้ว ว้ายมีล้างไม้ด้วยว่ะ เจ็บ โอ้โคตรเจ๋ง front one ไม่พอใส่แจ็คไปด้วย
Easy easy
โอ้ยโคตรนิ่งเลยว่ะโอ้ย ท่านี้ easy นี่ว่ะ Heelside front one kicker ก็ประมาณนี้นะครับ easy easy เลยสำหรับบางคนก็ง่ายนะสำหรับบางคนก็อาจจะยากนิดนึงอาจจะไม่ค่อยได้ทำนะครับ สำหรับบางคนก็จะเก่งไปเลยก็จะมีแบบว่าเพิ่ม gap เพิ่มอะไรเข้าไปได้นะครับไม่ท่ามันดูมีอะไรเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับเล่น wakeboard ให้สนุกไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ